เย้ Energy Drink แนวใหม่ ปลุกความสดชื่น ใส่พลังให้เต็มที่ ไม่ว่าเวลาไหน ก็เย่ได้ พร้อมพิชิตทุกภารกิจ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งชัยชนะ ซ่า สดชื่น ตื่น เย่
พรรคไม่ต้องการให้มองว่านี่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับอยากให้เป็นเรื่องของประเด็นที่สังคมกำลังตั้งคำถามแล้วก็หน้าที่ของสสทุกคนก็ควรที่จะตั้งคำถามต่อเรื่องนี้เพราะมันเป็นปัญหานะครับกับนักการเมืองทุกคนรวมถึงการวางมาตรฐานของรัฐธรรมนูญด้วยผมว่าไม่ใช่การเขียนเสือให้วัวกลัวหรอกครับนะครับไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ก้าวไกลอย่างเดียวแต่นี่อย่าหมายรวมถึงนักการเมืองทุกคนต่อไปนี้นะครับที่จะต้อง สำนึกให้ดีว่ากฎหมายอยู่ในมือใครนะครับแล้วพร้อมที่จะใช้กับใครเท่านั้นเองนะครับเราจะต้องตั้งคำถามกับองค์กรอิสระด้วยว่า ในอดีตนั้นท่านเคยผิดจริยธรรมหรือไม่ที่ท่านมาดำรงตำแหน่งในวันนี้
มาตรฐานจริยธรรมของสสเนี่ยมันย้อนกลับไปในตอนก่อนที่เขาจะมาเป็นสสหรือไม่ พฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในชั้นประถมอนุบาลมัธยม มันสามารถนำมาใช้ในขณะที่เขาเป็นสสได้หรือไม่นะครับ กับอีกประเด็นหนึ่งการกระทำที่มันเกิดล่วงไปแล้วและเขาพ้นจากความเป็นสสไปแล้วความผิดเหล่านั้นยังตามติดตกตัวเขาไปอยู่ด้วย
อะไรคือความเป็นธรรมต่อพวกเรา พวกคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลในบางเรื่อง พวกคุณอาจจะเกลียดพรรคก้าวไกลในหลาย ๆ เรื่อง แต่พูดกันตรงๆ คุณจะใช้อำนาจในทุกวิถีทาง โดยไม่สนใจว่าคุณธรรมทางกฎหมายหลักการทางกฎหมายจะเป็นอย่างไร คุ้มจริงๆเหรอฮะ
อืม
กับการทำแบบนี้ไอ้พวกผมนี่มันล้มเจ้าได้จริงๆเหรอ คือมันทำไม่ได้หรอกครับ
เป็นการแถลงและพูดถึงความรู้สึกพูดถึงหลักการของพรรคก้าวไกลต่อกรณีของคุณช่อพรรณิกาที่สุดท้ายแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเลย
ค่ะ
อืม
โหดนะ
ค่ะ
โหด
เพราะว่าตลอดไปอ่ะ
ตลอดไป
อืม
และรับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ตลอดชีวิต
อืม
ค่ะ
ใช่
นะ
แต่ว่า เราไม่ย้อนกลับไปพูดแล้วนะคะว่าทางพวกเราทุกคนได้แสดงจุดยืนมาตั้งแต่คุณศิระตั้งแต่คุณปารีนาตั้งแต่ทุกคน
ปารีนา
อืม
ที่โดนตัดสิทธิทางการเมืองอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาจากพรรคภูมิใจไทย เราแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนมาโดยตลอดเลยว่า 1 สิ่งที่ส่งผลในวันนี้ต้นตอของมันคืออุดมการณ์ทางการเมืองว่าด้วยการเมืองเชิงปฏิรูปและอยากได้การเมืองพาสเจอไรส์การเมืองคนดีการเมืองปลอดมลทินการเมืองปลอดเชื้อนั่นแหละ
อืม
ที่ทำให้พวกคุณน่ะ หลายๆคนที่อยู่ร่วมสังคมกับเราทุกวันนี้ครั้งหนึ่งเคยไปสนับสนุนให้มีองค์กรอิสระองค์กรกลางให้มี ทำยังไงจะปราบคอร์รัปชันทำยังไงจะไม่ให้มีเจ้าพ่อนายทุนมาเฟียทำยังไงจะไม่ให้มีนายทุนมาครอบงำพรรคไอ้อุดมการณ์แบบนี้แหละคือการสร้างความชอบธรรมให้มีการเขียนกฎหมาย
อืม
ว่าด้วยจริยธรรมศีลธรรมของนักการเมืองและณวันนี้ดาบนั้นมันคืนสนองมายังพวกเราทุกคนว่า
อืม อืม
เราไม่รู้ว่าวันไหนใคร
จะโดนอะไรใช่ไหม
จะเจอข้อหาเรื่องจริยธรรมแล้วก็โดนตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตและ
นะ และยอมรับนะในกรณีของคุณช่อมันก็มีปัญหามากครับเพราะมันเป็นเรื่องเป็น10
ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมณตอนนั้นกฎหมายตัวนี้ก็ยังไม่มี
ซึ่ง
ใช่
ใช่ไหมใช้ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดนี้มันควรจบที่ศาลอาญา
อืม
ค่ะ
คือถ้าเขาทำผิดทางแพ่งก็ไปจบที่ศาลแพ่งถ้าเขาทำผิดทางอาญาก็จบที่ศาลอาญาพิพากษาอะไรไปก็ว่าไปแต่ไม่ต้องมาถึงจุดที่ตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อืม
สำหรับทุกคนทุกฝ่าย แต่ก่อนที่จะไปแก้กฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะอาจารย์วิโรจน์มันต้องแก้ที่นี่ก่อนค่ะ
อืม
มันต้องแก้ที่วิธีคิดของพวกเราทุกคนวันนี้นะคะทุกคนกลับไปถามตัวเองว่า ยังเป็นบุคคลหรือเรายังเป็นคนอีกประเภทพูดว่านักการเมืองมันชั่วนักการเมืองมันเห็นแก่ตัวนักการเมืองมันไม่มีกระดูกสันหลังนี่มันแย่มากเลยประชาธิปไตยมันไม่ใสสะอาดมันโกงมันซื้อเสียงถ้าเราอะยังคงพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะสิ่งนี้แหละคือ endorse ไอ้การตัดสิทธิ์นักการเมืองเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตัดสิทธิ์คนที่คุณเกลียดคุณก็ตบมือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตัดสิทธิ์คนที่คุณ
อืม อืม
รักคุณก็บอกว่าศาลไม่ยุติธรรมศาลไม่ยุติธรรม ไม่ต้องมาพูดว่าศาลยุติธรรมหรือศาลไม่ยุติธรรมไปแก้ที่ mentality ไปแก้ที่วิธีคิดของตัวเองว่าพอหรือยังกับไอ้คำว่าประชาธิปไตยคนดีประชาธิปไตยคนเลวมันเป็นประชาธิปไตยแต่มันเลวทรามเหลือเกิน
อืม
ไอ้เรื่องพวกนี้หยุดก่อนหยุดเรื่องแบบนี้ได้เมื่อไหร่อะถึงจะมาต้องมาคุยกันว่า ไอ้เรื่องการตัดสิทธินักการเมืองมันไม่ควรมีอีรัฐธรรมนูญปี 40 น่ะบอกว่าคนต้องจบปริญญาตรีเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์สมัครสสปรบมือเฮกันใหญ่ต่อไปนี้อีพวกสสบ้านนอกสสไม่มีการศึกษาอีพวกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อีพวกลูกเจ๊กลูกจีนสมัยบรรหารใช่ไหมไม่มีสัญชาติไทยจะได้ไม่ต้องมาเป็นสสเป็นไงล่ะคะสิ่งตัดสิทธิ์คนนั้นตัดสิทธิ์คนนี้เพราะประชาชนไทยมีคนจบปริญญาตรี 10% นั่นแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปกำหนดกฎแบบนี้แปลว่าคน90%ไม่มีสิทธิ์สมัครสสนะอาจารย์วิโรจน์
อืม ใช่ฮะ
คุณตัดสิทธิ์คนไป90%อะของจำนวนประชากร หรือไอ้ความคิดประเภทว่าต้องไปเขียนกฎหมายแล้วนะเป็นสสได้ไม่เกิน2ปีไม่เกิน2สมัยเพราะว่าถ้าเป็นเกิน2สมัยอ่ะเดี๋ยวจะมาสั่งสมบ่มเพาะอำนาจสืบทอดอำนาจกันอีวิธีคิดแบบนี้ค่ะต้องเอาออก แล้วบางทีอ่ะคนในฝั่งประชาธิปไตยหัวก้าวหน้านี่แหละที่อยากจะมาเขียนกฎอะไรแบบนี้คัดกรองคนออกไปเรื่อยๆ
อืม อืม
มันเป็นเรื่องเดียวกัน
แต่ในการแถลงการวันนี้ของพรรคก้าวไกลดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่องค์กรอิสระก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำความจำเป็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ก้าวไกลหวังว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้โดยการปฏิรูปอำนาจและที่มาขององค์กรอิสระเป็นวาระที่ขาดหายไม่ได้ซึ่งจำเป็นต้องรวมถึงการวางขอบเขตให้สมเหตุสมผลการปรับกระบวนการสรรหาการสร้างกลไกในการตรวจสอบและกลไกรับผิดชอบขององค์กรอิสระไปด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็มีการพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเป็นการปราบใคร แล้วก็บอกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้รัฐธรรมนูญกลั่นแกล้งนักการเมืองปราบนักการเมืองที่ไม่ยอมจำนน ก็เป็นท่าทีของพรรคก้าวไกลต่อประเด็นนี้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ดูมีท่าทีค่อนข้างเยอะสำหรับพรรคก้าวไกลขณะเดียวกันโฆษกศาลยุติธรรมก็ออกมาให้ข่าวบอกว่าเป็นการสยบข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาว่าคุณพรรณิกายังมีโอกาสยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาได้คุณสรวิทย์ลิมปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมบอกว่าเป็นข้อมูลที่คาดเคลื่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยคดีที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้นเมื่อมีการฟ้องคดีต่อศาลฎีกาและศาลฎีกามีคำวินิจฉัยใดแล้วผลนั้นถือเป็นอันสิ้นสุดตามกฎหมายอุทธรณ์ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับคุณช่อ
อืม นะแต่คนไปสับสนกันเอาเองผมคิดว่าเพราะว่าคุณช่อมีการพูดถึงว่ามันมีอีกคดีหนึ่งซึ่งเขาอุทธรณ์อยู่ คนก็เลยเข้าใจว่าไปอุทธรณ์ในคดีนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นคนละคดีกันนะฮะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะพูดถึงก้าวไกลแล้ววันนี้ที่สภานะคะก็ มีการประชุม อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของบรรดาสสแล้วรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาก็แจ้งให้ที่ประชุม รับทราบการประกาศของกกต.เรื่องผลการเลือกตั้งสสระยองเขต3ซึ่งแน่นอนนะคะก็พรรคก้าวไกลคุณพงศธรสอนเพชรนรินทร์นะคะก็เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งไปตอนนี้ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นสสปัจจุบัน คือ 499 คนและองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคือ 250 คนนะคะขณะที่สสพรรคก้าวไกลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้มีทั้งหมด 150 คนทำให้สัดส่วนเก้าอี้ประธานกรรมาธิการก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลง
นะฮะและที่เป็นปัญหาคาราคาซังกันมานานก็คือกรณีเรื่องของกรรมาธิการต่างๆเนี่ยนะฮะคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เป็นประธานในการประชุมตัวแทนพรรคการเมืองเพื่อจัดสรรสัดส่วนนะครับประธานคณะกรรมาธิการนะฮะ
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าวันนี้ถึงขั้นต้องเอากล่องมาจับเหมือนกาชาปองเลย
ใช่เตรียมจับฉลากค่ะ
ก็ต้องทำ นะฮะโดยในที่ประชุมได้มีการเตรียมกล่องนะส่งเหลี่ยมใส่บรรจุไข่สีทอง35ใบ และสีน้ำเงินจำนวน8ใบนะครับเตรียมไว้ในกรณีที่พรรคการเมืองตกลงกันไม่ได้ก็จะใช้วิธีการจับสลากนะฮะทั้งนี้ไข่สีทอง35ใบคือชื่อของคณะกรรมาธิการสามัญทั้ง35ชุดส่วนลูกบอลสีน้ำเงิน8ใบคือชื่อของ8พรรคการเมืองสำหรับการจับสลากเพื่อเรียงลำดับว่าใครจะได้จับไข่สีทองก่อน
ค่ะ อืม
แต่เมื่อเริ่มการประชุมนะคุณวิสุทธิ์ชัยอรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าอยากให้แต่ละพรรคถอยกันคนละก้าวเพื่อจะได้นะครับสิ่งที่ตัวเองต้องการซึ่งในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับ2และได้กรรมาธิการ10คณะแต่พรรคเพื่อไทยขอกรรมาธิการหลักๆ2คณะอีกที่เหลือ8คณะนั้นเรายอมได้ ในขณะที่คุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลเนี่ยนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล บอกว่าจากการเจรจาที่ผ่านมาเรามีการถอยให้กันบ้างและเห็นด้วยกับคุณวิสุทธิ์ว่าวันนี้ภายในห้องต้องมีการจบให้ได้และวันนี้สสระยองพรรคก้าวไกลคนใหม่ก็ปฏิญาณตนแล้ว โดยต้องนับรวมนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์รักษา การหัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งคงสถานะสสอยู่ดังนั้นยืนยันว่าพรรคก้าวไกลต้องได้11คณะตามจำนวนที่สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคำนวณมานะฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งนะครับการประชุมเนี่ยทั้งหมดเสร็จสิ้นนะฮะคุณพิเชษก็สัมภาษณ์ว่าวันนี้ใช้เวลานานมากแต่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะทุกพรรคถอยคนละก้าวโดยในวันที่27กันยายนนี้ทุกพรรคจะเสนอรายชื่อประธานกรรมาธิการทั้ง35คณะและในวันที่28จะเป็นการประชุมกรรมาธิการนัดแรกนะครับเพื่อที่จะเลือกประธานรองประธานเลขาและโฆษกกรรมาธิการทุกตำแหน่ง ในส่วนของพรรคก้าวไกลได้ไป11คณะตามสัดส่วนเพราะคุณพงศธรนะฮะเข้ามารายงานตัววันนี้และยังได้นะครับประธานกรรมาธิการติดตามงบประมาณแต่ไม่ได้ประธานกรรมาธิการปปช.ซึ่งตกเป็น
ค่ะ ประธานกรรมาธิการปปช
ของพรรคเพื่อไทย
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละว่าก้าวไกลเขาบอกว่าก้าวไกลควรจะได้คุณชัยธวัฒน์เองก็บอกว่าผิดหวังนะคะที่ ฝั่งรัฐบาลไม่ยอมถอยเรื่องกรรมาธิการปปช.โดยฝั่งรัฐบาลก็เอาไปครองบอกว่าความเป็นจริงแล้วควรจะเป็นประเพณีปฏิบัติได้แล้วในระบบรัฐสภากรรมาธิการสำคัญที่เป็นการตรวจสอบฝ่ายบริหารอย่างเช่นกรรมาธิการงบประมาณกรรมาธิการปปช.ควรเป็นของฝ่ายค้านคือมองว่าควรเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
นะฮะอันนี้ด้วยความเคารพนะผมไม่เห็นด้วยเลย ว่ามันจะมีการบอกว่านี่เป็นกรรมาธิการที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลอะไรเงี้ย
ค่ะ
There is no such a thing
อืม
คุณต้องทำหน้าที่เพื่อตรวจสอบทุกอย่าง
อืม
ถูกไหมฮะก็เท่านั้นเองนะครับปปชเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการตรวจสอบรัฐบาลนะครับมัน
ตรวจสอบราชการ
ตรวจสอบราชการแล้วมันจะเป็นลักษณะของกรรมาธิการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมา
ใช
เข้าไปร้องเรียน่
ร้อง ถูกไหมแต่ตรวจสอบรัฐบาลมันก็ตรวจได้ทุกคณะกรรมาธิการมันก็ตรวจได้อยู่แล้วถูกไหมผมก็เลยงงนิดนึงในชุดวิธีคิดแบบนี้ว่าพอตัวเองอยากได้มันต้องกลายเป็นประเพณีอ่ะ
แต่
อาจารย์วิโรจน์แล้วการที่เขาออกมาพูดแบบนี้บ่อยๆอ่ะมันทำให้ประชาชนเข้าใจเรื่องกระบวนการทำงานแบบรัฐสภาแบบผิดๆพอเข้าใจแบบผิดๆเพราะเราคิดว่าเขาเป็นตั้งหัวหน้าพรรคสิ่งที่เขาพูดมันต้องจริงสิเขาเป็นตั้งเลขาพรรคสิ่งที่เขาพูดมันต้องถูกต้องสิ
ใช่ไหม อืม อืม อืม
แปลว่าเมื่อก่อนเราโดนหลอกเหรอเราไม่รู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเหรอแล้วประชาชนก็จะไปจำคำพูดที่ไปใส่ร้ายป้ายสีหรือไปลดทอนคุณค่าของพรรคการเมืองอื่นในสภาว่าช่างเลวระยำเหลือเกินทำไมเห็นแก่ตัวแบบนี้แล้วคุณชัยธวัฒน์เนี่ยพูดถึงขั้นว่าสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมีความใจกว้างมากกว่าซึ่งไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมเหมือนที่อาจารย์วิโรจน์พูด
อืม อืม อืม
there is no such a thing กับการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลกับกรรมาธิการเวลาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านค่ะแล้วถ้าอยากตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านให้เสร็จ จนป่านนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยอีกความเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยปฏิพัฒน์รองประธานสภาจะลาออกกี่โมงเพราะว่าปฏิพัฒน์ลาออกเนี่ย ก้าวไกลจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน set agenda การอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลและตรวจสอบการทำงานรัฐบาลได้อย่างเต็มที่
อืม
ไอ้เรื่องตรวจสอบจริงๆเป็นหน้าที่ของตัวเองทำเป็นเบลอเบลอเออไปไม่ทำกรรมาธิการเป็นการทำงานร่วมกันของสภานิติบัญญัติทุกพรรค
อืม ใช่ แล้วใช่
แล้วเวลาเขาแบ่งกัน อยู่มีสส150คนอยู่ได้11คณะคนนี้เขามีสส141คนเอาไป10คณะพรรคนั้นพรรคนี้รวมไทยสร้างชาติไปมาจาก3เหลือ2แล้วในแต่ละคณะมันก็มีสสของทุกพรรคอยู่ในสัดส่วนตามจำนวนสสที่แต่ละพรรคมี
อืม ใช่
มันไม่ได้เป็นฝ่ายตรวจสอบฝ่าย เป็นฝ่ายมันไม่ได้เคาน์เตอร์ต่อกัน
อืม
ในกรรมาธิการแล้วกรรมาธิการเนี่ยมันมีคนไปยื่นเรื่องร้องเรียนอันนั้นอันนี้นี่มีเรื่องกำนันนกผู้มีอิทธิพลอะไรหรือเปล่าจะยื่นเรื่องให้ไปตรวจสอบจะเรียกข้าราชการคนไหนมาให้ปากคำอันนั้นเป็นการทำงานของกรรมาธิการค่ะ
อืม อืม อืม
คุณจะเป็นฝ่ายค้านหรือคุณจะเป็นฝ่ายรัฐบาลคุณมีความสามารถในการจะติดตาม
หน้าที่เหมือนกันอะนะ
งบได้พอๆกันคุณอยู่ในเรื่องปปช.อะไรได้เหมือนกันนี่ส่งความเชื่อส่งความรู้ผิดๆให้ประชาชนแล้วทำให้คนทะเลาะแตกแยกกันไปหมดแล้วก็กลายเป็นพรรคกูดีกว่าคนอื่นเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเมื่อไหร่พรรคก้าวไกลจะหยุดนิสัยแบบนี้
อืม อืม
แล้วเนี่ย
แล้วพี่แขกจำได้ป่ะในอดีตอะ รอบที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้กรรมาธิการในเรื่องของยุติธรรมไปจำได้ไหม แล้วใครมาขอคุณปิยบุตรมาขอแล้วพี่อ้วนให้ไหมให้
ใช่
ตอนนั้นโทษนะตีฆ้องร้องป่าวปะ จะเป็นจะตายไหมพรรคเพื่อไทยอะ ว่าจะมาแย่งมาไม่เขาขออะเห็นความสมควรเขาก็ให้ ถูกปะคือ มันก็ต้องทำงานกันด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ใช่ว่าทุบโต๊ะแล้วเปี้ยงแล้วต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ย
กรรมาธิการมันเป็นเรื่องการทำงานร่วมกันของทุกพรรค
ซึ่ง
แล้วทุกพรรคได้เก้าอี้ได้คณะกรรมาธิการตามสัดส่วนของจำนวนสสที่ตัวเองมีไม่เกี่ยวกับจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านอันนี้นะคะ
เออ
ไปทำความเข้าใจกันใหม่
เพราะว่าตอนนี้มันมีเหมือนเป็นข้อครหาว่ากรรมาธิการที่ฝั่งรัฐบาลได้ก็เป็นกรรมาธิการที่ไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับแต่ละกระทรวง
มันก็เกี่ยวหมดสิ
แต่พรรคคุณก็มีเก้าอี้อยู่ในนั้น
ไม่งั้นแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ งั้นแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าทุกกรรมาธิการรัฐบาลต้องเอาไปหมดสิ ถูกป่ะถ้าคุณ
หรือไม่งานก้าวไกลต้องนั่งให้หมดเลยจะได้ตรวจสอบ
ทุกอย่าง
เพราะพรรคอื่นเขาเป็นรัฐบาลหมดเหลือแต่พรรคตัวเองเป็นฝ่ายค้านตอนนี้
ไปดูกันว่า <laughs> ก้าวไกลเพื่อไทยได้กรรมาธิการอะไรกันบ้างขอทบทวนหน่อยก้าวไกลได้ไป11คณะค่ะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณอันนี้ที่เขาบอกว่าเขาอยากได้นะคะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมกรรมาธิการการทหารอันนี้ก้าวไกลได้ไปนะคะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยกรรมาธิการยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนและ11คือกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคก็สมน้ำสมเนื้อนะ
นะฮะ
ขออีกนิดนึงนะชัยธวัฒน์
ค่ะ
หากวันหนึ่งได้เป็นรัฐบาลจะส่งเสริมกลไกในการตรวจสอบรวมถึงประเพณีในการเลือกกรรมการแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพวกมากลากไป ประชาธิปไตยเป็นเรื่องพวกมากลากไปค่ะประชาธิปไตยเป็นเรื่องเสียงข้างมากค่ะไม่ให้พวกมากลากไปไม่ต้องมีประชาธิปไตยค่ะเอาเสียงข้างน้อยขึ้นเป็นรัฐบาลเอาปะ คืออย่ามาใช้วาทกรรมเหมือนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในยุคก่อน1เผด็จการรัฐสภา2นี่มันประชาธิปไตยแบบไหนพวกมากลากไปประชาธิปไตยนี่แหละพวกมากลากไป ประชาธิปไตยเป็นเรื่อง majority rules ค่ะเป็นเรื่องเสียงข้างมาก นี่คือมันเป็นการใช้วาทกรรมศาสตร์โคลนใส่คนอื่นแล้วมันจะนำพาสังคมให้เข้าใจเรื่องประชาธิปไตยผิดผิดต่อไปอีกเราเสียเวลากับเรื่องแบบนี้มา2 ทศวรรษแล้ว เราจะไม่อนุญาตให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจากอีคำพูดที่ฟังดูหรูฟังดูหล่อแต่มันไม่จริงอ่ะมันโกหกอ่ะก็พวกมากลากไปก็ถูกแล้วไง จะอยู่กับอะไรถ้าไม่เอาพวกมากลากไปจะอยู่กับอะไรจะเอาอยู่กับพวกน้อยลากไปเหรอ
จริงนะหลายๆเรื่องมันมีปัญหาจริงๆอย่างเรื่อง simple ที่สุดอะรัฐศาสตร์101ประเทศไทยไม่ได้เลือกตั้งนายกโดยตรง ใช่ไหมเราเลือกนายกโดยอ้อมโดยการรวมเสียง101อะเด็กปริญญาตรีปีหนึ่งผมก็ต้องเรียนเรื่องพวกนี้แต่คุณก็ไปทำแบบว่า151มันคือทั้งหมด151มันคือต้องได้อะไรเงี้ย ซึ่งงงอะ
151ใน 500ไม่ใช่เสียงข้างมากค่ะ
งงมากนะงงจริงงงจริง
เพื่อไทยค่ะ
คือบางเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันไปไกลมากแล้วก็สำหรับบางคนที่เชียร์เขาเชียร์สุดใจแล้วเขาไม่เอ๊ะ แล้วเมื่อไม่เอ๊ะปั๊บเนี่ยมันก็พาให้สิ่งที่เราเรียกว่ามันเป็นพื้นฐานความรู้ทั่วไปเนี่ยมันเริ่มถูกบิดเบือนมากขึ้นเรื่อยๆ
ที่ดิฉันแบกเนี่ยดิฉันแบกประชาธิปไตยรัฐศาสตร์101อยู่ค่ะแบกความรู้พื้นฐานที่เด็กมัธยม6ทุกคนเนี่ยพึงรู้
ค่ะ
นะ
อ่ะกรรมาธิการเพื่อไทยค่ะ
พรรคเพื่อไทยได้อะไร ได้กรรมาธิการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบนะฮะกรรมาธิการคมนาคมกรรมาธิการการท่องเที่ยวกรรมาธิการสาธารณสุขกรรมาธิการการต่างประเทศกรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการเรื่องสื่อสารโทรคมนาคมดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดและกรรมาธิการการเงินการคลังในสถาบันการเงินและตลาดการเงินนะฮะ
ปปช. ค่ะค่ะอ่ะ
แล้วดูน้ำหนักดิเขาได้ไปนั่นน่ะแต่ก็ต้องมีความรู้สึกว่าปปช.กูต้องได้ด้วย
ความมั่นคง
ต้องเป็นฝ่ายค้านต้องได้อ่ะคือแบบพี่ครับพี่ใจเย็นฮะ
อ่ะ
แล้วการทำงานที่แบบเป็นอย่างเงี้ยในลักษณะแบบนี้ผมว่ามีปัญหามาก ใช่ไหม
ทีนี้เดี๋ยว
คือคุณรู้สึกว่าคุณเอาหลักการเนี่ยอย่างเงี้ยมาตีถูกไหมแล้วก็เห็นว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดความไม่ชอบธรรมกับตัวเองกับสังคมกับประชาธิปไตยยังไง
แล้วไปเอาวาทกรรมสมัยด่าเผด็จการน่ะมาใช้
เพราะว่ามันสำหรับไปปลุกคนบางประเภทตื่นขึ้นมาได้ไง
ขอพูดประโยคนี้เป็นรอบที่ล้าน แขกจะไม่โทษก้าวไกลนะเพราะว่ามันก็เป็นแท็กติกทางการเมืองของเขาแต่เราซึ่งเป็นประชาชนนะคะสมองอะถ้าเอาไปฝากไว้ในธนาคารนานเกินไปอะเบิกมาใช้บ้าง
หลังจาก
จะได้รู้ทันค่ะ
ค่ะภูมิใจไทยได้ไป5การศึกษานะคะการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นการบริหารราชการรูปแบบพิเศษกรรมาธิการการปกครองกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัยและกรรมาธิการแรงงานด้วย
นะฮะ โอ้โหภูมิใจไทยนี่สรุปว่าได้ในสิ่งที่ตัวเองบริหารอยู่
ใช่ได้
ครบถ้วนเลย
คู่กับกระทรวงเลยอ่ะพลังประชารัฐค่ะ
นะฮะ ส่วนพรรคพลังประชารัฐได้3คณะกรรมาธิการกีฬากรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติและกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคา พืชผลทางการเกษตร
รวมทั้งรวมไทยสร้างชาติก็2คณะพลังงานกับอุตสาหกรรม
ก็ นะ
แรกเขาจะได้3แต่พอมีสสระยองเพิ่มขึ้นมา
ฮะ
สัดส่วนมันเปลี่ยนไป
นะฮะ
เขาก็เหลือ2
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นะฮะได้กรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็กรรมาธิการตำรวจ
ประชาธิปัตย์ ค่ะ
ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนานะครับได้1คณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีก็ตรงกับงานที่เขาทำเลยคือพม.นะฮะส่วนพรรคประชาชาติได้1คณะกรรมาธิการนะครับกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
พม. อันนี้ก็ตรงเหมือนกัน
นึกว่าก้าวไกลอยากไปดูแลเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เห็นไปแย่งดูเลยเรื่องเยาวชนน่ะจะได้ไปช่วยหยกได้
แต่ว่าหลังจากนี้นะคะความวุ่นวายของกรรมาธิการน่าจะยังไม่จบเดี๋ยวมันจะมีเรื่องประธานรองประธาน ต่างๆที่จะเข้ามาแล้วก็ตัว คนที่จะเข้าไปเป็นกรรมาธิการสสที่จะเข้าไปเป็นกรรมาธิการอีกซึ่งก็ต้องมีการพูดคุยกันว่าใครจะเข้าไปนั่งตรงไหนอะไรอย่างไร
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เรื่องที่สภาปัญหาอาหารสภานี้ยังไม่จบอีกนะคะไปไปมามาบอกว่ามีมาเฟียมาเอี่ยวด้วย เรื่องนี้ทางด้านของ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานในการประชุมวันนี้นะคะเปิดให้สมาชิกหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแต่ว่าคุณกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองภูมิใจไทยบอกว่าพรรคติดตามปัญหาเรื่องการจัดสรรงบประมาณในการหาอาหารให้กับเพื่อนสมาชิกบางวันอาหารไม่พอบางวันอาหารเหลือดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาและประหยัดงบประมาณพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เลยขอเสนอให้สภาจัดเตรียมสถานที่เอาไว้โดยอาจจะดูแลเรื่องอุปกรณ์ถ้วยจานชามและเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องการทำความสะอาด
นะฮะ นะส่วนเรื่องอาหารนะผมชอบใจนี้มากเลยสมาชิกก็มีเงินเดือนอยู่แล้วก็นำมากินพูดง่ายคือแดกเอง
ค่ะ ซื้อมาเอง
<laughs> จะแบ่งเบาปัญหานะครับและลดงบประมาณซึ่งใช้งบประมาณปีละ 80 ถึง
อ๋อเดี๋ยว ซื้อมา
100
จากข้างนอกแล้วมาเอาจานชามที่นี่
ก็คือคุณซื้อมากินดิ คุณก็มากินใช่ก็มีแค่จานชามล้าง
หรือทำไมไม่ทำเป็นอย่างเงี้ยมีโรงอาหารแล้วก็ไปซื้อกินในโรงอาหารไง
จานให้
ใช่ไม่เห็นยากเลย
ไม่ ตรงประเด็นมี cafeteria เป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวปะ
หรือคูปองให้แต่ละสสอะไรยังไง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องคูปอง
ก็ไป
ควัก
สมัยนี้ก็
กินเองอ่ะ
ตังเองจ่ายเอง
โอนกดโอนอะไรอยู่แล้วอะ
ไม่แต่ว่าวันหนึ่งคุณอาทิตย์หนึ่งคุณไปสัปดาห์กี่วันน่ะคุณไปสภากี่วันน่ะ
อย่างน้อยสอง
มันเอาไปกินเองไม่ได้อะ
อ๋อสั่ง
คือ
ไม่รู้สิ
แกร็บได้ไหมสั่งแกร็บ
ไม่คืออย่างนี้อาจารย์วิโรจน์
ไม่ อย่างพี่แขกเราทำงานอ่ะเราก็เป็นข้าราชการนะไม่เห็นเขาจัดอาหารให้เลยวะ
คืออย่างพรรคเพื่อไทยก็มี ThincLab พรรคก้าวไกลมีโซบารัฐสภาก็ควรจะมี cafeteria ซึ่งควรจะอยู่ในจุดที่ทั้งคนทั่วไปก็เข้าไปกินได้แล้วก็มีโซนที่
อืม อืม
สมาชิกรัฐสภาใช้บริการใช่ไหมครับเขาจะได้ขายได้ทุกวัน
เออ
ทำไมไม่ทำ cafeteria ในสภาไปเลยล่ะจะทำให้หรูหรูเก๋เก๋เป็น
อืม
ทันสมัยสตาร์ทอัพอะไรก็ได้นี่จะได้ดูแปลงโฉมสภาไทย
แล้วก็ไปจ่ายควักตังจ่ายกันเอง
ให้มันดูร่วมสมัย ก็จ่ายเองกินอะไรก็จ่ายไปตามราคาจริง
ไม่จำเป็นต้องให้ไม่จำเป็นต้องมาเตรียมอาหารรอไว้แล้วไม่มีคนกิน
หรือสภาจะมีงบ subsidize cafeteria เท่าไหร่ถือเป็นสวัสดิการสมมติว่าจากจานละ100ก็อาจจะจ่ายแค่50จ่าย 50 บาทจะได้ของคุณภาพ100
อืม อ่า อ่า
บาทก็จัดการได้ป่ะเรื่องแบบนี้ไม่ยากเลยอ่ะ
อืม ใช่ไหมได้สินะฮะด้านคุณพิเชษฐ์นะครับก็ชี้แจงว่าเรื่องอาหารของสมาชิกเนี่ยได้งบปีละ70กว่าล้านบาทเราใช้ไม่หมดนะฮะใช้แค่50ล้านบาทแล้วเหลือประมาณ20ล้านบาททุกปีแต่ปัญหาคือคนกินไม่ได้กำหนดคนกำหนดไม่ได้กินการบริหารจัดการอาหารเป็นเรื่องของการคลังในขณะที่รับผิดชอบนะครับตนรับผิดชอบเรื่องนี้ก็พยายามแก้ไขพยายามจัดเรื่องมาเฟียทั้งหลายก็ยังจัดการยากนะแต่คิดว่าเดือนหน้าคงจะแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดีรับปากว่าจะดียิ่งขึ้น
ค่ะ มาเฟียอาหารรัฐสภา
นะครับ
คงเป็นแบบว่าผูกปิ่นโตประมูลได้ทำบุฟเฟ่ไปตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ย
กันไว้
แล้วก็คงต้องทำให้เยอะอ่ะเพราะว่าประมูลมาไง
อร่อยเปล่าไม่รู้อยากไปกินมีใครชวนไปหน่อยดิ ชวนคุณบอกคุณเดียชวนไปหน่อย
<laughs> เขาไม่ให้ถ้าเป็นห้องอาหารสสเขาไม่ให้คนนอกเข้าไปนะ
คนนอกไม่เกี่ยวนะ เอาเหรอไม่เป็นไรให้คุณเดียใส่ห่อมาก็ได้
ใส่ห่อไหมอุ้ยก็อันนั้นก็เป็นประเด็นเหมือนกันที่เขาถกเถียงกันอยู่ก่อนหน้านี้
นะ ไอ้ใส่ห่อเนี่ยไม่มีปัญหานะอันนี้ขอยืนยัน นะถ้ามันเหลือก็กลับได้ไม่เป็นไร
ค่ะ ทางทีมงานบอกว่ามีเรื่องปลดผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยที่เราจะคุยกัน
อ๋อกลายเป็นเรื่องนะฮะ
ใช่เพราะว่า
อืม
คือคุณเศรษฐาเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจนะคะแล้วก็มีสื่อมวลชนไปตามสัมภาษณ์นั่นแหละเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยสื่อมวลชนก็พยายามสัมภาษณ์เรื่องการปลดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคุณค่ะ
อยากรู้ว่าข่าวนี้ออกมาได้ยังไงเห็นฟลอตกันอยู่นะฮะ
ออกมาได้ยังไง คุณเศรษฐาบอกว่าเป็นเรื่องตลกค่ะแล้วก็ย้ำว่าไม่มีความคิดแต่ก็ไม่แน่ใจว่าข่าวมันออกมา
อืม
นะแกบอกเคยเจอผู้ว่า3ครั้งตั้งแต่เข้ามาทำงานการเมืองก่อนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้พบนะครับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยที่พรรคเพื่อไทยเพื่อหารือดิจิทัลวอลเล็ต
อย่างไรก็สงสัยเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ได้ให้ข้อเสนอนะส่วนตัวก็น้อมรับปฏิบัตินะฮะแล้วก็เจอกันอีกทีที่กระทรวงการคลังในวันที่มอบนโยบายอ่อนนึกออกแล้วมันเป็นข่าว float อยู่แล้วก็มีท่านอาจารย์ใช่ไหมท่านหนึ่งก็เขียนว่าคุณเศรษฐาจะปลดผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยไปกันใหญ่เลยเหมือนคน
อืมอืม
เหมือนไป endorse ว่าเรื่องนี้เรื่องจริง
อืมอืม
นะฮะซึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่าที่มามันมาไงคุณเศรษฐายังบอกนะครับบางคนบอกว่านายกไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่ผมเนี่ยความคิดยังไม่มีเลยอย่าว่าแต่สิทธิ์เลยครับความคิดก็ยังไม่มีเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับผมและผู้ว่าแบงค์ชาติเราไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนผมให้ความเคารพให้เกียรติต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม
ส่วนกรณีวีซ่าฟรีนะฮะให้นักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน
มี ค่ะ
ที่ทางตม.ระบุนะครับมีกำลังพลไม่พอคุณเศรษฐาบอกว่าได้พูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและกำชับไปแล้วว่า ช่องเปิดมี150กว่าช่องนะครับเคยใช้อยู่จริงเนี่ย70กว่าช่องนั่นเองท่านสัญญาว่าจะเปิดให้ได้ในชั่วโมงเร่งด่วนก็ได้กำชับว่าขอให้เติมเคาน์เตอร์ทั้งหลายให้เต็ม จะได้ทำได้นะฮะขอให้มีการมอนิเตอร์ตลอดแล้วก็สั่งการไปซึ่งผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองรับทราบแล้วไม่ใช่ว่ามีนโยบายฟรีวีซ่าแล้วไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ย้ำว่าการให้ความสำคัญตั้งแต่ก้าวแรกที่นักท่องเที่ยวมาถึงเมืองไทยขั้นตอนทั้งหมดตั้งแต่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เข้าวีซ่ารับกระเป๋าเรียกรถจนถึงโรงแรมรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ได้แค่ฮูเลฮูเลนะฮะกับนโยบายที่ออกไป ส่วนเรื่องน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับก็พูดคุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ก่อนมาประชุมกำชับให้ดูแลเรื่องนี้และพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้ลงพื้นที่ตลอดนะฮะสั่งการให้เร่งระบายน้ำโดยเร็วถ้าท่วมชั่วคราว ไม่ได้บอกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เกิน3วันข้าวยังไม่ตายต้องเร่งแก้ระบายน้ำเร็วพืชผลทางเกษตรไม่เสียหายนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญและฝากความห่วงใยนะครับถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบภัย
รู้สึกอย่างหนึ่งกับการตอบคำถามของคุณเศรษฐาว่ามันโชะโชะโชะและมีรายละเอียดที่ support ว่าจะทำอย่างไรต่างกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยคุยกันมาตลอดว่าเวลาไปสัมภาษณ์บอกว่าสั่งการไปแล้ว
นะฮะ และด้วยความเคารพนะนิดหนึ่งเรื่องนี้ผมเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรก็คือว่าอยู่ดีผู้ว่าแบงค์ชาติก็วิพากษ์วิจารณ์นโยบายเรื่องการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยค่อนข้าง
อ๋อคนไปเชื่อมโยง
เข้มข้น
อืม
แล้วก็ คิดว่าเอ๊ะรัฐบาลจะพอใจหรือเปล่ากับการออกมาวิจารณ์อย่างนี้ คือถ้าผู้ว่าแบงค์ชาติจะวิจารณ์นะผมก็มีความรู้สึกว่ารัฐบาลก็วิจารณ์กลับได้
อืมอืมอืม
ถูกปะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร
อืมอืม
นะฮะและในฐานะที่ เขาผู้ว่าแบงค์ชาติอยู่ในฐานะทางกฎหมายที่คุณไปบี้เขาออกได้ไม่ง่ายหรอก
อืม
ค่ะ
แต่ถามว่าการจะแสดงความคิดเห็นตรงไปตรงมาของทั้งสองฝ่ายควรจะทำได้และมัน
ควรทำแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วควรจะซัดกันไปซัดกันมาได้ด้วยใช่ค่ะ
ใช่ฮะ นะฮะ
ส่วนเรื่องผบ.ตร.นะคะนายกบอกว่ายังไม่ได้เคาะจบ full stop <laughs> ไม่ต้องถามเยอะ
อืม ก็ยังไม่ได้เคาะ
นะ
ทีนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนี่เขาบอกว่านี่จะปิดปากสื่อเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยกันต่อนี่รัฐบาลนี้ปิดปากสื่อหรือเปล่าห้าม
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือประเทศไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อ่านทั้งหมด
สัมภาษณ์ค่ะ ประเทศที่อ่านหนังสือไม่เกินครึ่งบรรทัด
เวลาเห็นพาดหัวเข้าไปอ่านรายละเอียดด้วย เดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้านะคะมีอีกหลายเรื่องเลยค่ะสักครู่ค่ะ
เครื่องดื่มโกโก้ปรุงสำเร็จชนิดผง ผลิตจากโกโก้แท้ 99.99% รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม Voice Gogo โกโก้แท้ 99.99% ขนาด 250 กรัม ราคา 250 บาท ปลุกอารมณ์ดีๆในทุกวันทำงานและวันพักผ่อนของคุณ โทรเลย 02-114-8114 รับสายถึงเที่ยงคืน หรือบนเว็บไซต์ voicetv.shop ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
Voice Tyvek Bag กระเป๋าจากวัสดุแห่งยุคสมัย Tyvek กระดาษกึ่งพลาสติกที่มีความทนทาน กันน้ำ ทนความชื้น เนื้อเหนียว ทนทานต่อการ